Amazing Thailand วันนี้ขอปิดทริปเส้นทางท่องเที่ยววิถีไทย ท่องไพรมรดกโลกเมืองอุทัยธานี กับแหล่งท่องเที่ยวมากมายในอำเภอบ้านไร่ค่ะ จุดหมายแรกของแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอบ้านไร่ของเราในวันนี้อยู่ที่ ศูนย์วัฒนธรรมชาวเขาบ้านอีมาดอีทราย ซึ่งเป็นชุมชนกะเหรี่ยงบนพื้นที่สูง มีสภาพภูมิประเทศและอากาศเย็นสบาย คล้ายคลึงกับยอดดอยทางภาคเหนือ พื้นที่ในบริเวณนี้จึงสามารถเพาะปลูกพืชผักเมืองหนาวได้ค่ะ ชาวกะเหรี่ยงที่นี่ส่วนใหญ่ยังคงดำเนินชีวิตในแบบดั้งเดิม โดยบริเวณศูนย์วัฒนธรรมของชุมชน มีการจำลองบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และวิถีชีวิตการทอผ้าของสาวชาวกะเหรี่ยงให้ชมกันด้วยค่ะ จากวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงบนพื้นที่สูง เราก็เดินทางต่อไปยังถ้ำพุหวาย ซึ่งมีความสวยงามของหินงอกหินย้อยแอบซ่อนอยู่ค่ะ ถ้ำพุหวายตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของวนอุทยานถ้ำเขาวง ต้องเดินเท้าขึ้นไปประมาณ สองร้อย เมตร ภายในถ้ำมีลักษณะเป็นห้องโถงกว้างขนาดใหญ่ มีหินงอกหินย้อยที่สมบูรณ์ สวยงาม และมีรูปทรงแปลกตาจำนวนมาก อาทิ เสาหินล้านปี หินปะการัง หินดอกเห็ด และหินน้ำตก นอกจากนี้ยังมีค้างคาวอาศัยอยู่ถึง เก้า ชนิดด้วยกันค่ะ การเดินชมถ้ำต้องระมัดระวังเพราะไม่มีการติดตั้งไฟ ต้องอาศัยแสงสว่างจากไฟฉายนำทางเท่านั้นค่ะ ในเส้นทางกลับสู่ตัวอำเภอบ้านไร่ เราแวะไหว้พระทำบุญที่ธรรมสถานถ้ำเขาวง ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมกลางผืนป่า ที่มีการออกแบบสิ่งก่อสร้างและภูมิทัศน์ได้โดดเด่น งดงามกลมกลืนกับธรรมชาติค่ะ อิ่มบุญกับการไหว้พระขอพรกันแล้วนะคะ ก็ตรงดิ่งเข้าตัวอำเภอบ้านไร่ หาอาหารอร่อยๆรับประทานให้อิ่มท้องกันบ้าง มื้อนี้แนะนำที่ร้านครัวบ้านสวน ร้านอาหารริมน้ำในบรรยากาศของสวนที่ร่มครึ้มกับเมนูเพื่อสุขภาพ อย่างยำผักกูด เมี่ยงปลาช่อน ผัดเห็ดหอมสด และแกงเขียวหวานไก่บ้านค่ะ และปลายทางสุดท้ายของเส้นทางท่องเที่ยววิถีไทย ท่องไพรมรดกโลก ก็จะปิดทริปส่งท้ายกันที่ชุมชนบ้านผาทั่ง ซึ่งนอกจากจะมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สร้างด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านแล้ว ยังมีเสน่ห์แห่งภูมิปัญญาของการทอผ้าของชาวลาวครั่ง ซึ่งมีถิ่นฐานเดิมอยู่ในประเทศลาว ภายในศูนย์ทอผ้าพื้นเมืองลายโบราณบ้านผาทั่งนอกจากจะมีผ้าโบราณอายุนับร้อยปีให้ชมกันแล้ว ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองลายโบราณผาทั่ง ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศระดับโลกจากองค์การยูเนสโกให้ชมกันด้วยค่ะ ส่วนขั้นตอนกรรมวิธีการทอผ้าพื้นเมืองโบราณ ก็มีให้ชมกันภายในบริเวณศูนย์ทอผ้าแห่งนี้เช่นกันค่ะ เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตแบบไทยๆ ที่ผูกพันแนบแน่นอยู่กับสายน้ำ คุณค่าแห่งภูมิปัญญาของการรังสรรค์งานหัตถกรรมของผู้คนหลากหลายชนเผ่า ตลอดจนความอัศจรรย์และยิ่งใหญ่ของผืนป่า ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกทางธรรมชาติของโลก ก็คงทำให้จังหวัดเล็กๆอย่างชัยนาทและอุทัยธานี จะไม่เป็นเพียงทางผ่านในการเดินทางสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยในครั้งต่อไปของคุณ